สวัสดีครับ บ่าวส่านาสะไมย์ครับผม กินข้าวเที่ยงอยู่หน้านะครับ กับแม่บ้าน ได้อาหารหยังแน่หรอวะน่ะ
ตำมะละกอ
ตำมะละกอสันนะวะอืม
ย่างไก่
ย่างไก่ก็มีปิ้งปลาก็มีว่าสันนะวะ
อืม
เอาเอามากินนำกันครับผมอยู่ทุ่งนา มาล้อมกองเฟืองนะครับ
แซ่บ
มาล้อมหัว <laughs> ล้อมหัวแบบโบราณนะครับ โดยใส่ไม้ไผ่หนามไผ่นะครับ เอ่อมาล้อมแทนลวดหนาม แล้วก็ใส่ตอกมัดกิ่ว <laughs> คือสมัยแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดครับผม ได้เวลาพักผ่อนกินข้าวเที่ยง มากินนำกันครับผมมื้อนี้อากาศดีดี เมื่อคืนนี้เป็นฮูบหนาวจักหน่อยครับ แต่ว่าช่วงนี้ถือว่าเย็นสบายสบายครับ อยู่ทางทุ่งนาปุ่นปุ่นกำลังสดข้าวสวย
เอา
อืมเอาเอาแซ่บๆครับ
แซ่บ
ได้กินแล้วบ่ครับ ได้กินแล้วบ่น้อทางบ้านพี่น้อง กินข้าวเที่ยงแล้วไป ผู้ใดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อย่าลืมกินข้าวเด้อครับ เด้อ จักหน่อยพ่อใหญ่ซาก็สิกินคือกันครับ เอิ้นพี่น้องซะก่อนเนาะ จะสิกินนำก้นเพิ่นอืม โอ้ยมันหยังมาติด <laughs> จะเป็นคักนอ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 หนอว่าติ กินข้าวเที่ยงด้วยกันด้วยกัน กินข้าวเที่ยงด้วยกันด้วยกันสายลม มันพัดแรงแท้นอแท้นอ สดชื่นกะดอกินข้าวอยู่กลางทง สดชื่นกะดอกินข้าวอยู่กลางทงผู้สาวแก้มสีองตรงมากินข้าวนำพ่อใหญ่สา อาหารก็มีหลายจางบ่จักว่าไก่ย่างส้มตำนั้นก็มี ผักเกษตรแก่แก่เอามากินอีกที ผักเกษตรแก่แก่นี่ก็มีจะแม่นแซ่บอีหลีกินข้าวสวยข้าวเที่ยงอยู่กลาง ทง องตรงแก้มเจ้าองตรง องตรงแก้มเจ้าองตรงกินข้าวอยู่ทงยามสวยมันแซ่บ <laughs> โอ้ยสัวสิได้กินข้าววะติ
มาเด้อมาเด้
เอิ้นพี่น้องซะก่อนอืมมามา
อ หาตะลำอยู่หันละ
อืมกินก่อนโลดยายกินก่อนโลด ได้ผัวหมอลำก็เป็นจั่งซี้ล่ะยามกินข้าวก็ฉลองพาข้าวไปนำ เออยามเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหรือว่ายามเฮ็ดเวียกหยังก็ฉลองไปนำพร้อมครับ กินข้าวกินข้าวแซ่บแซ่บ <laughs> กินข้าวล่ะกินข้าวแซ่บแซ่บขอบคุณครับ